สวัสดีครับพี่น้อง ไป เฮาสิซอยเพิ่นขนของนะครับ โอ้ นี่ครับ เช็คของ เอาของ ท่อนของ เมี้ยนคืนนะครับผม
ถาดนี้ ถาดน้อยเล็กสาม กลางโตสอง
กลางสี่ หนึ่ง สอง สาม
ก่อนสิเฮ็ดหยังก็เติมพลังก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอด นี่แหละครับ
กองเชียร์ ใหญ่สาม
กอง
กลางสี่ใบ
<laughs> น้ำยาตี้น้ำยา
เมื่อวานนี่ใส่งานหลาย
<laughs>
นะ
น้องเลย อากาศก็ดีซะเหลือเกิน
ล้างอีอ้วนก็ไว้อู้ ล้างเจ้าค่ะ
เกือบ เอาละครับ เช็คของแล้วบัดนี้ คืนวัดแบบครับบัดนี้
คืนเจ้าของอยู่นี่
อ้าวเหรอ นี่บ่เจ้าของ โอ้ นึกว่าคืนวัด โอ้ นี่ครับผม แน่นอน แน่นอน เพิ่นบ่ต้องไปเอายืมทางอื่นแล้วบัดนี้เนาะ
ยืมไป
อันนี้ครบแล้วค่ะ
โอ้ย
คาถานะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด สิแม่นอันนี้ บ่แม่น บ่แล้วกล้อง ครบแล้วกล้อง เจ็ด เจ็ด เจ็ดพอดี สแตนเลส
เอาหยัง
เออ เออ ผู้ใดจังเมื่อ
ตะแกรงสแตนเลส ตะแกรงนี้อ่ะ เอาใส่กันก็ได้จ้ะ
เอาเข้ากันใช้รถไปเลย โอ้ นี่ครับผม โทษ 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 ของแท้ ของแท้อีกแล้ว
เจ้าคือสิมาเปลี่ยน ข้อยกินเบียร์แล้วข้อยกินสไป
บ่ติดเรทดอก เอารถนำนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ของไผน่ะ
บ่กิน บ่กิน มีแต่
มันบ่แม่น
เอาไปใส่นั่นก่อน มันเหนียว
ไอ้ขาว
มันบ่แม่นเด้อนะ
วันนี้ไม่มีหมอลำให้ไปครับ
ตบ ตบดากมันบ่แม่นเหล้าขาวสิมาตบ ตบดากมัน
เอาขอยมันจะปวดงาน
มันฟู
กินก่อนครับ กินก่อน
มีสิบ่
เห็นบ่ เดี๋ยวบ่อยาก
ขอยเลยบ่ฮู้วิธีเปิด
ของแท้
เอ้ย
เอ้ย เอา หูย ใจเดียวไหม
เจ้าแอ
เอาใจเดียวไหม
แม่พ่อ
ของดี ของแซ่บ
พ่อจะแก่บ่พ่อ
อุ้ย ดารา
เราต้องรอเด็กเชียร์เบียร์มาลิน
อัน
สุดยอดเลย
จ้างเขามาจากบาทเมื่อวานเนี่ย ไม่ได้จ้าง
ให้ค่ารถเขาเมื่อจะ
แล้ว
เขาจะกินให้เมฟไปอีกครั้งหนึ่ง
มาเรียกไปกินเนื้อย่าง
เรากินแล้วเราจะเมฟไปอีกรอบเลย
ที่จริงเข้าใจให้เพิ่นแต่ว่าไม่ปัญหาเพราะว่า
เออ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 ถูกต้องถูกต้องถูกต้องคุ้มและชีวิตมันใส่เลย
ปลานะ
อี
อุ้ย
เป็นแล้วเหมือนกัน
โอ้นี่นะครับผมพี่น้อง
เป็นกลับมาที่นี่
กินกาแฟวะดิ
กาแฟแม็กวันแม่นอยู่ดอก กาแฟแม็กวันนี่อยู่
ถือซองอยู่ว่ากาแฟเนี่ยซอง
กินคือว่าล่ะแม่
แม่กาแฟปูแต่ว่าซองกาแฟคนยินดิ้วเลย
เป้ายอกเป้ายอกคือกันแล้ว
อันนี้ก็เป็นกาแฟอีกเลย
นี่ก็โอวัลตินกับกาแฟ
กาแฟทั้งสอง
เออนั่นแหละในโอวัลตินกับกาแฟ
หืม
หัวจะซื้อมาจานเอ้าขอโยกให้เธอเลยนะ
นี่คือขมเลยนะ
อันนี้ดีว่ากาแฟ
บ่แสบบ่แสบคือไอ้ลิโอ
ไม่เราเอียนเรานั่น
หรือเขากินลิโอนะ
แต่ว่าอันนั้นบ่เป็นหยังแม่นบ่
เมื่อคืนนอนกับบ่ได้ ปวดหัวตึ๊บตึ๊บอยู่
ไปล้วงอ้วกอีกใช่ไหมกี่รอบเมื่อคืนนี้
รอบเดียวรอบเดียวอ้วก
เหรอ
ก่อนเข้ามานอนอาบน้ำแล้วก็นี่
ป๋าเนาะพกเงินไปเขาก็สิงั้นน่ะเขาก็ขอบ่งั้นน่ะเขาก็ขอบ่เด้
แรง
เก็บเงินปลายทาง
เอา
ทาง
เอา
แม็กว่า
แม็กว่ะ
เอาผู้ได้อยากลองก็ลองเด้อแม็กว่า
ตกอีกแล้วเออ
เอานมไป
โฆษณาของเอ๊ะ
ไป
โฆษณาเข้าแล้วเมื่อ
โฆษณาข่าวแล้วแม็กวันนะครับพี่น้องผู้ใดอยากแข็งถึกทนนานนะครับ ผมกาแฟแม็กวันนะครับ เดี๋ยวผมสิมีประสบการณ์จากผู้ใช้จริงมา
คนลง
ประสบการณ์จากผู้ใช้จริง
เป็นยังไง
เอ้าเราบอกว่า
บอมันมี
มันก็พันบิ๊กเราบอกบางนึงค่ะ
มันก็ตี
ข่อยก้อนเราซ่องไปลองแล้วว่ามันแพง600กว่าบาท
แพงแพง
ก็เลยคิดโอ้ยมันแพงแล้วก็600โอ้ยอย่าเอามาเถอะขอยว่า
590มันจากซองกล่องหนึ่ง
บ่จักน้ำเหล้าบ่ได้ทำเรา
10 ซองบ่
10 ซอง
แม่นว่า10 10 ซอง ตกซองละ60กว่าบาท69บาท
บ่เอา
บ่ให้มันได้ใช้งานได้ก็พอซื้ออยู่นะ
ให้น้องถือหน่อยหนึ่งสำหรับคนที่ซื้อ
อยากกินแล้วก็ไปชอบไปยังนะ
อ๋อ มันบ่ซอกดอก
ขอบคุณค่ะมันเป็นกาแฟมันบ่ซอกมัน
มันบ่ซอกดอกมันบ่แม่นพวกไอ้ยาไอ้นั่น
เม็ดอะเนาะแบบ
บ่แม่นยาแน่
ปิดประตูด้วยนะลูกปิดประตู
กาแฟเสริมอาหารสำหรับท่านชายเพิ่มขนาดเพิ่มขนาดบำรุงร่างกายให้อึดถึก ส่วนผสมนี้กระชายดำมึงถัง
เขาห้ามอยู่ว่าอิหยัง
หามกิน
อายุเท่านั้นเท่านี้
อืมบ่ห้ามดอก
ไม่ห้าม
เด้ผู้ใส่จริงมาแล้ว
นี่ผู้ใส่จริง
กิน15 นาทีก่อนกินก่อน15 นาทีแล้วเนาะ
อืม
กินก่อน15 นาทีบ่ลุง
อืม
กินก่อน15 นาที
ก็ก่อนตัวเราว่าเราสิเอิญเข้ามาแล้วก็กินหาแล้วว่า
กินแล้วปุ๊บเอิญเข้ามาถ้าบ่ทันอันนั้นก็ดึงเพิ่มอีกเม็ดหนึง
แสดงว่าดีของเขาอีดีอยู่ด้วยเนาะ
อ๋อ
ตื่น
ของก็ดี
เองแต่ว่าตื่นนานเพิ่มความกระชุ่มกระชวย
ปฏิซื้อไปกินกับไผ
ปวดสินอน
ลุยได้ทุก
บ่ได้อันนั้นน่ะคนนั่น
แข็งแกแดดคนแข็งแกแดดตื่นเช้าโอ้ยตาย
แข็งแน่
คนน่ะแข็งแกแดด
แข็งหมดของก็ดี
เขาดี
ของก็ดี
เขาดีหลาย
ของก็ดี
อย่าให้ได้ยินข่าวเด้อพ่า
ได้มารีวิวได้บ่
ประกาศคนในบ้านคือเสประกาศได้ป่ะนี่เออนี่แหละเด้อบ้านเลขที่เท่านั้นเท่านี้มาเด้อ
อย่าให้ได้ยินข่าวเด้อ
ตุ้ยแข็งทั้งตัว
เคย
ของก็ดีจริงอะไรนะมีหอยก่อนก็กินก่อน
แม็กวัน
แม็กวัน
แม่กวาน
อืมตายตาย
แกเก่งนะแกยังรู้นะ
เอาเพื่อนก็ต้องหา
ไฟไง
บ่ผมเดี๋ยว
50 ปี
เธอยังไม่เบาด้วยค่ะนิ่งครับ
เออดูสีผมนั่นก่อน
โอ้ยนี่มากนี่มากกว่านี่มากกว่านี่มากกว่าอยู่นี่ มากกว่ามากกว่า
ดูสีผมนั่นก่อน
นี่มากกว่า
เดี๋ยวฉันยอม
เป็นไฮไลท์หรือเปล่านะ
ไม่เล่นทีละเส้นทีละเส้น
ยอมไม่ทัน
เป็นพี่เป็นน้องกันนะละเว่ามวนกันบ่ได้คิดหยังดอกเว่าหยอกเว่าหยังกัน แต่ก็คิดอยู่นิดนึง
อุ้ย
พูดไปเถอะไกนี่นะพูดไปเถอะไกนี่นะพูดไปเลย
เอ้ยหยัง
เรียกไอ้เหี้ยอะไรก็ได้ไกนี่นะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละครับ พี่น้อง
คนละซอยซอยอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกดปิดคลิปเลย
พี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละครับ เด้อผู้ใดต้องการถึกทนนานนะครับผม แม็กวันนะครับผม
มันความลับ
สวัสดีครับผม
อยากได้ขนมเยอะๆ